ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวหนังจตุสัจจสพังรสังเยปิวิงนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตามยหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตมยหังพุทโธธโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตมยหังอุเรสัพพคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิธิภาคมิงโมคคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนมยหังอสุงอนันทราหุโลกสโปจมหานโมอุภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิธิภาคมิงสุริโยวปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปทิโรมเหสีจิตวัฏโกโสมยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมะสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทชักคังปชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตนาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิสสาปกรสันทิตาชินานันวรสังยุตตาสตปกรลังกตาวตปิตาทัสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินัยยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรมัชฌมิวิหรันตังมหีตเลสทาปาลินตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ